ในลัคนาราศีธนูนะครับไม่แม่นนะฮะแต่ไม่พลาดเราไปดูพร้อมๆกัน ลัคนาราศีกันย์ครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับผมว่าจะแม่นขนาดไหนไม่แม่นแต่ไม่พลาดครับ ผ่าพื้นดวงประจำวันที่ 5 มีนาจนถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับผมในปีพ.ศ. 2564 ดูกันแบบเต็มๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานนะครับผมการเรียนการเงินสุขภาพความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดไหว้เจ้าที่ไหนไหว้อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่จะให้โชคให้ลาภวันนี้จะมาดูกันทั้งหมดแบบเต็มๆเลยนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเฮ้ยแม่นมากนะครับวันนี้เราดูกันแบบนี้นะครับผมมาถึงตรงนี้นะรบกวนนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมช่องนี้นะครับมีแต่เรื่องดีๆให้คุณดูอีกเพียบเลยนะครับผม ที่สำคัญเลยครับใครอยากจะปรึกษาทางด้านเรื่องของอาชีพการงานนะครับที่จะปลดดวงขุมทรัพย์ให้กับคุณนะครับว่าคุณทำอาชีพอะไรแล้วคุณถึงจะร่ำรวยเฮงปังนะครับผมขาที่ขาทางขายไม่ได้ติดไม่ได้มาตั้งนานแล้วเราจะปลดล็อก unlock ในเรื่องของที่ดินกันนะครับที่สำคัญเลยครับหาวิธีการกระตุ้นโชคของคุณนะครับว่าทำแบบไหนนะครับกระตุ้นอะไรนะครับในปีพ.ศ.นี้ปรึกษาได้เลยนะครับ Line @royal number มาเลยครับผมนะครับโหรโอปป้าครับจากช่องเปลี่ยนแล้วรวยไม่แม่นครับแต่ไม่พลาด นะฮะสำหรับลัคนาราศีกันย์นะครับประจำวันที่ 5 มีนาจนถึงวันที่ 4 เมษายนในปีพ.ศ. 2564 นะครับผมเรื่องแรกเลยครับจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะครับผมหน้าที่การงานในช่วงเวลานี้นะฮะของคนลัคนาราศีกันย์บอกมาเลยครับว่าโอกาสดีๆของคุณจะเกิดขึ้นก็คือให้คุณน่ะรับฟังกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีโปรเจกต์เข้ามานะครับผมสำหรับโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณจะได้รับโอกาสนั้นจากทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นลูกค้ารายเก่าหรือเป็นลูกค้ารายใหม่ด้วย รายใหญ่ด้วยซ้ำ ทั้งเก่าทั้งใหญ่โอ้โหก็ถือว่า success นะครับและโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ บอกตามตรงไม่มีสบายเลยนะ งานนี้ไม่มีสบายเรียกว่างานเข้าแต่โอกาสดีๆจะทำให้คุณ challenge และพัฒนาตัวเองไปได้อย่างไกลเลยนะครับผมโอกาสตอนนี้ถ้าเกิดคนตกงานจะมีโอกาสได้รับคำเชิญจากทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือทางรุ่นพี่ที่เคยร่วมงานกันมาก่อนว่าให้ไปจอยกันอย่าชะล่าใจครับรีบเข้าไปเลยนะโอเคต่อมาทางด้านเรื่องของการเรียนครับผม การเรียนนะฮะในช่วงนี้นะฮะตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะครับผมโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณคือให้คุณรีบแทงและทะเยอทะยานไปได้เลยโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นกับทางตัวคุณอย่างแน่นอนว่าคุณตั้งเป้าหมายสำหรับเรื่องการเรียนและคุณจงตั้งใจเรียน ให้ดีและก็ตั้งใจทำในเรื่องของการอ่านและก็ทางการทำแบบฝึกหัดนะครับผมโอกาสดีๆจะได้รับข่าวดีทางด้านเรื่องของการสอบนะฮะ โอกาสดีจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนขอให้โชคดีครับ สำคัญเลยครับทางด้านเรื่องของการเงินทุกคนอยากจะรู้สำหรับลัคนาราศีกันย์ การเงินครับในช่วงเวลานี้นะฮะได้เงินมาเท่าไหร่จะโดนถูกใช้จ่ายไปกับเรื่อง ของความไม่เป็นเรื่องค่อนข้างเยอะและสำคัญเลยจะมีเหมือนพวกแบบ จะต้องเสียเงินให้กับหน้าภาษีสังคมนะครับผมในเรื่องของการที่แบบเหมือนชดใช้อะไรบางอย่างให้กับผู้อื่นนะครับเป็นเรื่องของกรรมล้วนๆนะครับไม่ต้องซีเรียสครับแต่คุณยังได้อยู่ยังไม่ได้ถือว่า หามาก็ใช้ออกครับแต่ถามว่าถ้าเกิดจะมีการเสี่ยงโชคจะดีไหม เสี่ยงโชคในเวลานี้ไม่ค่อยดีนะครับโอเคลัคนาราศีกันในมุมของสุขภาพนะครับผม สุขภาพนะครับที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับลัคนาราศีกันนะครับผม บอกตามตรงเลยฮะว่าช่วงเวลานี้นะครับคุณปล่อยปละละเลยนะครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพของตัวเองค่อนข้างเยอะจะมีเกณฑ์ของการที่ป่วยจะมีเกณฑ์ของการที่ป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับว่าในการขับขี่เมาไม่ขับนะครับง่วงไม่ขับนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ด้วยก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะ ต่อมาครับผมในเรื่องของ ครอบครัวและความรักครับ ครอบครัวและความรักในช่วงเวลานี้นะฮะอะไรที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาจะถึงจุดสิ้นสุด และก็ได้รู้เลยครับว่าในเรื่องของการจัดการมรดกในเรื่องของการจัดการที่ดินที่ต้องแบ่งแยกที่ดินนู่นนี่นั่นกันสำหรับญาติพี่น้องหรือว่าจะใครก็ตามแต่ที่เคยทะเลาะกันจะถึงจุดสิ้นสุดนะครับผมแต่คนที่ไม่ได้ทะเลาะกันก็ระมัดระวังหน่อยนะครับว่าลัคนาราศีกันในช่วงเวลานี้จะมีเกณฑ์ของคนในบ้านนะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะมีเกณฑ์ของการป่วยโดยเฉพาะปวดในช่องท้อง ถึงการขั้นเข้าโรงพยาบาลได้แต่ว่าก็สุดท้ายก็สุดแล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับยังไงก็ชวนกันไปทำบุญก่อนล่วงหน้ามาตั้งแต่ตอนนี้รู้กันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมโอเคในลัคนาราศีกันนะครับในมุมของคนโสดครับ คนโสดบอกตามตรงครับชิวๆเรื่อยๆง่ายๆสบายๆในช่วงเวลานี้นะครับ จะมีความรักที่ดีสามารถมีได้ครับมีเกณฑ์ของการผมพูดเลยว่าคนในลัคนาราศีกันนะเล่น Tinder ตอนกลางคืนมีโอกาสเล่นมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่มากกว่าตอนกลางวันด้วยซ้ำนะครับ อ่ะสำหรับในคนลัคนาราศีกันนะครับในหมู่คนไม่โสดแต่ไม่อยู่กินด้วยกันนะเป็นยังไง ไม่โสดแต่ไม่อยู่กินด้วยกันเรียกว่าตอนช่วงนี้เสน่ห์แรง นะครับความรักระอุนะครับเต็มที่ไปกับทุกๆเรื่องนะครับแม้แต่ในช่วงเวลานี้ว่าเริ่มต้นจะทำอะไรร่วมกันเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ดีเลยมีข่าวดีตลอดแน่นอนนะครับผมในลัคนาราศีกันนะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมไม่แม่นแต่ไม่พลาดครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับผมวันนี้เราได้ดูกันแบบเต็มๆนะมาถึงตรงนี้นะครับรบกวนนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญนะครับผม Line @Royal Number มาเลยครับว่าใครอยากจะปรึกษานะครับเกี่ยวกับด้านเรื่องของพื้นดวงวิธีการกระตุ้นโชคของคุณแม้แต่ทางด้านเรื่องของการค้าที่ค้าทางคุณทำอาชีพอะไรอยู่มันไม่รวยสักทีใช่ไหมผมหาช่องทางความรวยให้กับคุณเองมาเลยครับ Line @Royal Number มาปลดล็อกกันครับว่า อาชีพอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวคุณ แล้วฟ้าประทานอะไรมาให้คุณได้บ้างนะครับคนรวยนะครับเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแต่คนจนนะครับจะเชื่อตัวเองคำพูดนี้ได้ยินกันมาเยอะนักต่อนักแล้ววันนี้เราจะมาปลดล็อกความร่ำรวยให้กับคุณนะครับผม LINE @royal number มาได้เลยนะที่สำคัญนะครับผมยืนยันครับว่าใครอยากจะปรึกษาทางด้านเรื่องของ unlock เกี่ยวกับทางด้านที่ดินนะครับ LINE @royal number มาปรึกษามาส่งโฉนดมาวันเดือนปีเกิดมาคุณจะร่ำรวยเฮงเฮงปังปังอย่างแน่นอนปลดหนี้ปลดสินค้าที่ค้าทางได้ happy อย่างมีความสุขครับผมโหรโอปป้าคนเดียวในประเทศไทยครับไม่แม่นแต่ไม่พลาด